สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในวันนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาการเปิดสนามของไทยเจอกับอียิปต์ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นนัดที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้เพราะว่า ทุกทีมในกลุ่ม A เนี่ยก็มองว่าอียิปต์เนี่ยควรจะควรจะชนะอียิปต์นะครับไม่งั้นเนี่ยก็ถ้าไม่ชนะคงจะไม่ได้เข้ารอบแน่ๆดังนั้นอียิปต์เนี่ยเป็นเป้าหมายเลยเช่นเดียวกับวอลเลย์บอลสาวไทยถือว่าเป็นแมตช์บังคับว่าต้องชนะให้ได้และก็ตอนนี้ทางวอลเลย์บอลสาวไทยก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่เลยนะครับคือซึ่งวันนี้ก็จะจะมีการแข่งขันสำหรับคู่สาวไทยนี่ถือว่าค่อนข้างดึกเลยซึ่งแน่นอนทางอียิปต์เขาก็มาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยที่อันดับโลกค่อนข้างห่างจากไทยเยอะคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง เรื่องของคะแนนที่เราจะได้นะครับจากการแข่งขันถ้าเกิดว่าเอาชนะอียิปต์ได้ว่าจะได้เท่าไหร่อย่าลืมนะครับว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมีน้ำหนักคะแนนถึงห้าสิบเพิ่มด้วยนะครับเมื่อก่อนนะถ้าจำไม่ผิดนี่ก็คือสี่สิบห้าตอนนี้ก็เพิ่มเป็นห้าสิบไปเป็นที่เรียบร้อยเท่ากับโอลิมปิกเลยขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การเปอร์เซ็นต์ที่เราชนะมีมากน้อยแค่ไหนซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่คะแนนอันดับโลกก็ต่างกันอียิปต์เนี่ยมีห้าสิบกว่าเท่านั้นยังไงซะเราก็ได้เปรียบซึ่งเราก็ตอนนี้ซ้อมตั้งใจซ้อมเต็มที่แล้วก็พยายามที่จะฟิตร่างกายให้ดีที่สุดซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีที่ว่าชัชชุออนเนี่ยก็กลับมาแล้วส่วนเตยเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหารวมถึงแนนด้วย นี่ก็เป็นภาพการซ้อมเล็กๆน้อยๆนะครับ มีเนยกนกพรมาช่วยคือไม่ได้มีรายชื่อนะครับแต่ก็ถือว่ามาช่วยกันรวมไปถึงวรุณีการลำส่วนออนอุมาเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยโค้ชแทนครับคือก่อนหน้านี้จะเป็นกิฟวิรวันตอนนี้เป็นออนอุมาครับ ทัดดาวนึกแจ้ง ข่าวก่อนหน้านี้เหมือนน้องมีปัญหาไหล่ตึงๆตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วรวมไปถึงบุ๋มบิ๋มที่ออกมาบอกว่าไม่มีอะไรแค่ป้องกันไว้ก่อน ศศิพรจันทิวิสูตรนะครับก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสทำผลงานได้ดี ก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่ที่เราในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยถ้าได้เล่นแค่สามนัดแล้วตกรอบแรกมันก็คงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับทีมที่เป็นคู่ต่อกรของเราที่จะแย่งชิงเข้ารอบเลยเนี่ยก็สวีเดนเราต้องเอาชนะให้ได้แต่เกิดจับพลัดจับผลูสวีเดนไปให้ชนะเนเธอร์แลนด์นี่โอ้โหเรียกว่าไม่รู้จะงานไหนเลยนะครับ บีมวิชยากกลำก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ เป็นตัวหลักของเราคนหนึ่งสำหรับการแข่งขัน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมานะครับแบกทีมค่อนข้างแบกอยู่เหมือนกัน น้องเตยหัตถยาปรุงสุขนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของวันนี้นะครับ ทุกกลุ่มก็จะทำการแข่งขันรวมทั้งหมด สี่กลุ่มก็แปดกลุ่มนะครับสี่คู่ ขออภัยครับไม่ได้แข่งทุกกลุ่มในวันที่สองวันนี้ ก็จะมีแข่งกันสี่กลุ่มแปดคู่โดยจะเป็น กลุ่ม A กลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม B กลุ่ม D ก็คือ A B C D นะครับทำการแข่งขันโดยเวลา สิบหกนาฬิกาครับเปอร์โตริโกเจอฝรั่งเศส ถ้าแพ้ชนะกันนี่โอ้โหแต้มเดือดน่าดูนะครับเปอร์โตริโกก็อยู่อันดับโลกสูงกว่า แต่ฝรั่งเศสเอาขออภัยนะครับฝรั่งเศสอยู่อันดับโลกสูงกว่า แต่บวกลบพอๆกันเลยนะครับเพราะแต้มไม่ได้ห่างกันมาก เช็กเกียเจออาร์เจนตินานะครับอาร์เจนตินาก็ถือว่าอันดับสูงอยู่ครับ สิบเจ็ดแล้วก็คะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาเช่นกัน กลุ่ม A นะครับเนเธอร์แลนด์เจอสวีเดน ซึ่งเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับแปดแล้วตอนนี้สวีเดนอันดับยี่สิบหก แข่งกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับทางสวีเดนเอาชนะได้สามเซตรวดนี่บวกสิบเก้านะครับบวกกันจุกๆเลยชนะสามต่อหนึ่งก็ สิบหกจุดหกหก ชนะสามต่อสอง สิบสามจุดห้าสาม แต่ถ้าเนเธอร์แลนด์ชนะสามเซตรวดก็ ห้าจุดสองสอง สามต่อหนึ่ง สองจุดศูนย์หก สามต่อสอง ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ เบลเยียมเจอคิวบาครับ สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่ม B เบลเยียมก็อยู่อันดับสี่มี แปดจุดหกเจ็ด อ่าขออภัยครับ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง คะแนนก็ต่างกันประมาณห้าสิบห้าคะแนนถ้าเบลเยียมชนะสามเซตรวดก็บวก แปดจุดหกเจ็ด ครับสามต่อหนึ่ง ห้าจุดห้าห้า สามต่อสอง สองจุดสี่สอง คิวบาถ้าชนะก็บวกเยอะเลย อ่าบราซิลกรีซครับ สิบเก้านาฬิกาของกลุ่ม C ก็คะแนนต่างกันเยอะนะครับบราซิลนี่แทบไม่ได้อะไรเลยต้องเอาชนะให้ได้อย่างเดียวสกอร์เท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าคะแนนมันบวกน้อยมากๆแต่กรีซถ้าชนะได้นี่บวกยี่สิบสี่จุกๆเลยนะครับ กลุ่ม D ครับ ยู เอส เอ หรือสหรัฐเจอสโลเวเนียเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งคะแนนก็ห่างกันอยู่นะครับบวกกันจุกๆเหมือนกัน แล้วก็คู่สุดท้ายของก็เป็นกลุ่ม A ครับไทยอียิปต์ซึ่งถ้าไทยเอาชนะได้ก็บวก ห้าจุดหกสาม ชนะสามต่อหนึ่งก็ สองจุดห้า สามต่อสอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนอียิปต์ถ้าชนะได้ก็บวก สิบสามจุดเก้าเจ็ด บวกกันจุกๆเลยเหมือนกัน สามต่อหนึ่ง สิบหกจุดสองห้า สามต่อสอง สิบสามจุดหนึ่งสอง คือแน่นอนว่าเราต้องชนะให้ได้เพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบแล้วยิ่งถ้าแพ้นี่ก็ยิ่งเสียหายแต่ดูแล้วไม่น่านะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเช่นกันนะครับเพราะเริ่มเวลาเดียวกันอิตาลีเจอสโลวาเกียเป็นกลุ่ม B ครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ อิตาลีก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน แทบไม่ได้นะครับคะแนนต่างกันเยอะเกิน หากเรามาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมๆจะประมาณนี้ ถ้าก็คืออาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงถ้าไทยชนะ สามศูนย์ มีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไทยชนะ สามหนึ่ง มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยชนะ สามสอง มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันโอกาสแพ้ของไทยแปด สองต่อสามเนี่ย แปดจุดแปด หนึ่งต่อสาม เจ็ดจุดห้า ศูนย์ต่อสาม สองจุดหก ดังนั้นเราต้องชนะให้ได้แล้วก็ต้องพยายามชนะให้ขาดขาดหน่อยก็ดีนะครับโอกาสชนะของเรา แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะของอียิปต์เนี่ยโอกาสที่เราแพ้นั่นแหละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปรแกรมถ่ายทอดสดก็สามารถดูได้ทาง พี พี ที วี นะครับผม ตามนี้เลย พี พี ที วี สามารถก็คือจะถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนนะครับอย่าลืมเชียร์กันได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ